ถ้าเราลบคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะ ชั่วโมงกับผู้ติดตามจะหายไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้มี่จะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Prami Live Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี่ก็มาพูดคุยทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีมีหัวข้อดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้จะมา topic ในเรื่องที่ว่า ถ้าเราลบคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะ ชั่วโมงกับผู้ติดตามจะหายไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้มี่จะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มี่ฝากนะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Prami Live ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มี่จะขอออกตัวก่อนนะคะว่ามี่เองก็ไม่ใช่คนที่ยูทูบเบอร์ที่เก่งนะคะ ที่จะสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับ YouTube ได้ ได้เก่งอะไรนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์โดยตรงที่มี่ได้ประสบนะคะ ในเรื่องของการลบคลิปวิดีโอนะคะ แล้วมี่ก็อยากจะมาแชร์แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ พี่ๆคนเก่าก็อาจจะรู้แล้วนะคะว่าการที่เราลบคลิปวิดีโอนะคะ ผู้ติดตามหรือว่าชั่วโมงจะหายไหมนะคะ แต่สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ จะอาจจะยังไม่รู้นะคะ มี่เองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะ มี่ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในข้อผิดพลาดนี้ให้กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่ได้รับทราบนะคะ ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการที่เราทำคลิปวิดีโอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อ่ามันเป็นความพยายามของยูทูบเบอร์เป็นอย่างมากนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะอัพคลิปลงไปเสนอสู่สาธารณชนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นคลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะคะ ยิ่งยูทูบเบอร์มือใหม่แล้ว ยิ่งเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะคะ กว่าเราจะทำคลิปมาได้สักหนึ่งคลิปนะคะ ทีนี้นะคะ มันก็อาจจะแบบว่าคลิปที่เราลงไปแล้วนั้นนะคะ อาจจะเป็นคลิปที่ถูกอกถูกใจใครบ้าง หรือว่าไม่ถูกใจใครบ้างนะคะ ทีนี้ก็อย่างตัวมี่เองนะคะ คลิปของมี่นะคะที่ได้ลงไป ก็มีผู้ที่ไม่ถูกใจบ้างนะคะ ก็มีนะคะ มี่ก็เลยตัดปัญหานะคะ ในการลบคลิปวิดีโอนั้นออกไปนะคะ มี่ก็เลยได้ทำการลบคลิปวิดีโอนั้นออกไปก็ประมาณสิบคลิปได้นะคะ ในในคลิปของมี่เองที่ได้เคยอัปโหลดไป มี่ก็ลบคลิปวิดีโอนั้นประมาณเกือบสิบคลิปได้นะคะ เพื่อความสบายใจใครกลุ่มหนึ่งนะคะ ของคนใดคนหนึ่งนะคะ มี่ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราลบคลิปไปหรือว่า มือใหม่นะคะเผลออาจจะเผลอ ลงคลิปหรือว่าอาจจะเผลอลบคลิปนะคะก็อยากจะให้ตระหนักตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็คือว่า คลิปที่ได้มีผู้ติดตามนะคะหรือว่าเป็นชั่วโมงที่เราได้ลงไปแล้วนะคะเกิดว่าเราลบคลิปนั้นไปนะคะชั่วโมงที่เพื่อนๆรับชมในคลิปคลิปนั้นนะคะก็จะหายไปด้วยเช่นกันนะคะแต่ ผู้ติดตามก็ยังคงอยู่นะคะเพื่อนๆ ค่ะก็คือว่าก็คลิปที่มี่ได้ลงไปก่อนหน้านั้นนะคะคือเพื่อนๆที่เข้ามาวิวแล้วก็ได้ชั่วโมงในคลิปนั้นนะคะก็จะหายไปด้วยเช่นกันนะคะจากชั่วโมงที่เราเคยได้ได้แบบ พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราลบคลิปไปเท่าไหร่หรือว่าชั่วโมงในแต่ละคลิปนั้นได้เท่าไหร่ก็จะถูกถูกตัดออกไปนะคะก็จะถูกลบออกไปด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของผู้ติดตามนะคะผู้ติดตามก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะก็ไม่ได้ลดอะไรไปนะคะทีนี้มี่ก็เลยอยากจะฝากยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะถ้าเกิดจะทำคลิปวิดีโออะไรไปนะคะถ้าเกิดไม่มั่นใจนะคะก็ให้ตั้งค่าเป็นส่วนตัวนะคะอย่าลบคลิปนะคะอย่าลบคลิปถ้าไม่มั่นใจหรือว่าไม่ถูกอกถูกใจใครนะคะให้ใช้วิธีการตั้งค่าเป็นส่วนตัวก่อนนะคะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าเราได้ลบไปแล้วเราเรียกกลับมามันก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะมันก็ต้องทำเรื่องส่งอีเมลไปถึงทาง YouTube นะคะให้เขาพิจารณาเพื่อที่จะส่งวิดีโอนั้นกลับคืนมาให้กับเรานะคะยังไงก็มีก็อยากจะฝากนะคะฝากยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจคลิปหรือว่าเราเผลอเลยนะคะก็อยากจะให้ตระหนักในเรื่องของการทำคลิปนะคะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะคะว่าสิ่งที่เราได้ได้ลงคลิปไปแล้วแล้วก็มีชั่วโมงในการรับชมนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราลบคลิปไปนะคะชั่วโมงนั้นก็จะหายนะคะแต่ว่าผู้ติดตามก็ยังคงอยู่นะคะยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนนะคะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่อง Prami Live ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย